สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่แก้วมาสวนฝรั่งกิมจูนะจ้า มาสู่เช้านั่นล่ะจ้า ช่วงนี้มาตัดฝรั่งแด้แล้วก็มาห่อน้ำจ้า ทั้งห่อทั้งตัดเนาะ จ้า นี่แหละจ้า มื้อนี้ตามา ตัดหญ้าน้ำเนาะจ้า ตัดหญ้าสวนนี่แหละนี่ สวนตัดแปลนแล้วนะจ้าเนาะ แปลนแล้ว ยังสร้างทางหนึ่งเนาะจ้า ทางนั้น นี่จ้า ฝรั่งมื้อนี้บ่ได้เก็บจ้า เว้นมือเนาะจ้าเนาะ เก็บซุมื้อ เลี้ยนกันมาหลายมื้อแล้วจ้า นี่ นี่ก็หน่วยใหญ่พอเก็บแล้ว มื้ออื่นคือสิได้เก็บเนาะจ้าเนาะ หน่วยใหญ่แล้วเนาะจ้าเนาะ นี่พอเก็บแล้วจ้า พอเก็บแล้ว แต่ว่าแม่เว้น เว้นให้มันได้หลายๆเนาะจ้า เก็บเที่ยนึงก็ให้มันได้หลายๆเติบ นี่จ้า หน่วยใหญ่ ใหญ่เร็วจ้า ใหญ่เร็ว เว้นมือ สองมือนี่โอ้ย พอเก็บ ตาตัดหญ้าจ้า ตัดหญ้ายามมื้อเช้า จ้า คอยตัดเอา ผู้เฒ่าเนาะจ้าเนาะ บ่ได้จ้างเพิ่นก็เอา ตัดเอาเองเนาะจ้า นี่จ้า เก็บมาได้บ่ทันครึ่งดอกจ้านี่ รู้สึกว่ายังหน่วยมันหลายอยู่จ้า ต้นเอ็นเตียนอยู่นี่ จ้าจ้า ต้นเอ็นเตียนอยู่นะจ้าเนาะ จ้า พามาเบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีจ้า